สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันมีชุดห้องนอนเปิดตัวใหม่ของทางร้านนะคะ มาแนะนำค่ะ ก็จะเป็นชุดห้องนอนซานน่านะคะ ตัวนี้ดีไซน์ของเขาจะมีความเป็น modern แล้วก็ทันสมัย มีความหรูนิดๆค่ะ ตกแต่งด้วยคิ้วอลูมิเนียมสี rose gold ค่ะ แล้วก็กระจก กระจกเงาชาดำค่ะตัวนี้ แล้วก็สีของเขาจะเป็นสี earth tone ค่ะ สามารถเข้ากับบ้านได้ทุกโทนสีเลย แล้วก็ผิวสัมผัสของเขาค่ะ เขาจะคล้ายเป็นลายผ้า เพื่อให้บ้านดูอบอุ่น น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะลูกค้า แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่มีพื้นที่พี่ชนแนะนำเป็นรุ่นนี้เพราะว่าตู้เขามีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ เราไปดูกันเลยเนาะ ตัวแรกก็จะเป็นตู้ค่ะ ตัวนี้เลยเห็นไหมคะ สีเขาสวยงามมาก ตัวนี้ขนาดตู้อยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบนะคะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่สองเมตรเลย แล้วก็ความลึกเขาอยู่ที่หกสิบเซนเลยค่ะ ก็เป็นตู้ขนาดใหญ่เลย แล้วมาด้วยกันสี่บานเปิดนะคะ เห็นไหมคะเขาแต่งด้วยสี rose gold เลย แล้วมาดูที่บานแรกกันเนาะ ตัวบานแรกข้างบนค่ะ ข้างบนก็จะมีชั้นลอยให้สามารถเก็บของได้เยอะ เก็บพวกผ้าห่ม เก็บพวกปลอกหมอนได้นะคะ แล้วก็มีราวแขวนผ้าตัวนี้สามารถแขวนเสื้อผ้าได้ยาวๆได้ แล้วที่สำคัญค่ะ ข้างล่างเขาจะมีเพิ่มให้อีกสองชักใหญ่เลยค่ะ คุณลูกค้านี่ใส่ได้เยอะมาก นี่นะคะ เก็บพวกพับผ้าได้เลยนะคะ มาดูกับตัวบานที่สองนี่ลูกค้าท่านใดที่มีเสื้อผ้าเยอะๆจนแนะนำเป็นรุ่นนี้ค่ะ ข้างบนเขาสามารถวางของได้ แล้วก็ด้านล่างเขามีราวแขวนเสื้อผ้าให้ถึงสองชั้นเลย และตอนนี้ก็สามารถเก็บของได้อีกเช่นกันนะคะ อันนี้เยอะเก็บเสื้อผ้าจุกๆกันไปเลยค่ะนี่ตัวแรกนะมาดูตัวถัดมาค่ะ ก็จะเป็นตัวของในส่วนของตัวเครื่องแป้ง ตัวเครื่องแป้งก็มีขนาดอยู่ที่หกสิบเซนค่ะ ตัวนี้เขาจะมีชั้นวางของ เราสามารถวางพวกขวดน้ำหอมพวกครีมได้เลยค่ะ แล้วสีเขาก็สวยมากข้างล่างก็วางได้เยอะ ไม่พอค่ะ ตัวลิ้นชักเขาก็สามารถเก็บของได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวแป้งบวกสตูลเขาจะมีสตูลให้สตูลล้อเลื่อนไปพร้อมเบาะนะคะสำหรับตัวโต๊ะเครื่องแป้งเนาะในส่วนของตัวเตียงค่ะ เตียงเราจะมีด้วยกันอยู่สองขนาดนะคะห้าฟุตและหกฟุต ตัวที่ลูกค้าเห็นก็จะเป็นห้าฟุตนะคะ ตัวนี้ดีไซน์เขาก็สวยงาม ข้างบนก็สามารถวางของได้นะคะ สามารถวางพวกโทรศัพท์รีโมทได้เลยค่ะ อันนี้ สามารถวางได้แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เตียงตัวนี้พิเศษมากเขาจะมีสองลิ้นชักเพื่อให้เราเก็บของเก็บพวกผ้าปูที่นอนได้ เก็บถุงเท้าได้นะคะ เก็บของกระจุกกระจิกได้เลยสำหรับตัวขนาดเตียงนะคะ ตัวของลิ้นชักของเตียงมาให้สองลิ้นชักเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถาม inbox เพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดและเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวพี่ชนขึ้นไว้ให้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ